คุณขามีอีกหนึ่งร้านลับนะคะที่เชียงใหม่ค่ะชื่อว่าครัวป้าอ้อยคุณคุณร้านนี้เขาบอกเป็นร้านที่มีมิชลินนะคะคุณขาโอ้โหหนึ่งสองสามนับแบบไม่ได้เลยค่ะคุณขาเพราะว่ามิชลินมาทุกปีนะคะคุณดิฉันมาสะดุดนี่เลยค่ะคุณขามาสะดุดศาลพระภูมิมาเดียนสายมูนี่คะคุณขามาเรื่องราวฮวงจุ้ยไม่ได้ต้องทักทายหน่อยแล้วคุณขาคุณดูสิคะด้วยความศรัทธานะคะคุณขาศาลพระภูมิค่ะคุณยังมีร่มกลางให้เลยคุณเอ้ยเห็นไหมเขารักของเขาจริงๆคุณร้านเนี่ยชื่อว่าครัวป้าอ้อยคุณขาดิฉันได้ฟังมาว่าเป็นร้านที่อาหารจานเดียวเป็นที่อร่อยมากแล้วคนจะต้องจองโต๊ะมากมายแล้วพอเวลาเที่ยงเอ่ยบ่ายเอ่ยเย็นเอ่ยหรือเช้าเอ่ยคุณขาไม่มีเวลาได้ทานหรอกค่ะคุณเพราะว่าคนเยอะมากคุณขาเลยมาชมด้วยตัวเองค่ะคุณนี่คือร้านครัวป้าอ้อยคุณขานี่ไงเป็นร้านที่เกิดขับผ่านนี่คุณไม่รู้เลยนะว่าแบบเป็นร้านอยู่ตรงนี้และเป็นร้านที่โอ้โหคุณเอ้ยคุณมิชลินไกด์คุณขาคุณแต่ร้านนี้ฮะสังเกตเรื่องฮวงจุ้ยนะเดียนขออนุญาตแบบนี้ค่ะคุณขาหันหน้าเข้าตัวร้านขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำฝั่งนี้คุณขาเขาเลยมีเตาไฟความร้อนอยู่ฝั่งขวามือคุณขานั้นฝาธาตุไฟเลยถูกหลักในเรื่องราวของฮวงจุ้ยกับคุณส่วนในเรื่องราวของปากทางเข้าคุณขาคุณเห็นไหมนี่ไงคุณขาเขียวแดงแทงไม่ต่อค่ะคุณไม่ธรรมดาค่ะคุณขาเมื่อเราเดินเข้าไปในร้านค่ะคุณนี่ไงร้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณขานี่ครัวอยู่ฝั่งนี้เลยเห็นไหมเข้าไปในร้านจะเป็นแบบนั้นคุณขานี่คือด้านหน้าเท่านั้นด้านในจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะคุณสำหรับใครหลายคนนะคะจะเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยเนาะบางคนจะเปิดธุรกิจร้านอาหารจะเปิดทำใดๆก็ตามหรืออาจจะเป็นดูเรื่องบ้านต่างๆคุณสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดและสี่ แปดคุณขาเดี๋ยวเราไปด้านในกันว่าครัวป้าอ้อยด้านในจะเป็นอย่างไรคุณขา คุณขาตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วค่ะต้องบอกแบบนี้ค่ะครัวป้าอ้อยนะคะหรือว่าทางแม่ครัวเองเนี่ยคุณกว่า ยี่สิบ ปีนะคะที่ได้พูดคุยกับทางประวัติความเป็นมาค่ะทางครัวป้าอ้อยเองหรือทางเชฟเองคุณขาเขาอยู่โรงแรมมาก่อนนะคะแล้วก็เป็นเชฟที่ไม่ธรรมดาคุณขาคุณดูสิแวบๆนะเห็นไหมนี่ไงมิชลินคุณขาคุณนี่นี่คือความการันตีในเรื่องราวของความอร่อยคุณเห็นไหมนี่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 กระดาษที่เขาเขียนเนี่ยนานาชาติเลยนะคะคุณขาคุณเห็นไหม คุณขาคุณคุณดูสิคะคุณนี่ไง คุณคะคุณดูสิแน่นๆฮะแล้วก็อาหารเนี่ยฮะเดี๋ยวดูจากในเมนูต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารว่าเป็นอย่างไรนะคะคุณ คุณขาตอนนี้เนี่ยเราสั่งอาหารมาแล้วค่ะนะฮะร้านครัวป้าอ้อยคุณขาอาหารมาอีกแล้วค่ะนี่ไงคือที่นี่เนี่ยฮะเดียนฟังเข้ามาที่เนี่ยโดยส่วนใหญ่อาหารจานใหญ่จะเลิศมากแล้วก็อาหาร